บิวดูอะไรอยู่หรอ
นี่ก็ฝาย นี่ก็เขื่อน แล้วฝายกับเขื่อนมันต่างกันตรงไหนอะคะ
อ๋อแววว่านะมันต่างกันตรงที่ว่าฝายเนี่ยมันจะกั้นลำน้ำที่เล็กกว่าแล้วก็มีขนาดที่เล็กกว่าเขื่อนแล้วแถมเนี่ยนะมันยังกักเก็บน้ำได้น้อยกว่าเขื่อนด้วยนะใช่ไหมคะคุณลุง
ที่แววพูดมาเนี่ยมันก็ถูกส่วนหนึ่งนะแต่ลุงจะอธิบายเพิ่มให้ฟังลองคิดดูว่า ถ้าหนังสือสารานุกรมเนี่ยนะเป็นเหมือนฝาย น้ำระดับน้ำที่อยู่ฝั่งฝั่งเนี้ยที่ไหลมาเนี่ยนะ พอถูกอะไรกั้นไว้ มันก็จะยกระดับสูงขึ้นเรื่อยๆถูกไหมเพราะมันไหลไม่ไปถูกไหมเสร็จแล้วก็ไหลไปพอถึงบนนี้ก็ล้น จึงเรียกว่าฝายน้ำล้นส่วนเขื่อนก็คล้ายๆกันแต่มันเป็นขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็พอขนาดใหญ่เนี่ยก็เลยไปใช้คอนกรีตบ้างนะครับเป็นวัสดุคงทนถาวรกั้นลำน้ำ แล้วน้ำเนี่ยไม่ให้มันล้นแหละแต่ว่ามันมีทางระบายน้ำออกไปด้านอื่นเนี่ยนะครับนั่นเรียกว่าเขื่อน
บิวเคยเห็นเขื่อนที่ทำจากดินด้วยล่ะค่ะ
อ๋อในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะเขาบอกไว้ว่าเขื่อนเนี่ยสามารถสร้างได้จากคอนกรีตคอนกรีตเสริมเหล็กหรือว่าเป็นหินและก็ดินเนี่ยที่อัดถมกันแน่นก็ได้นะหรือว่าชนิดของเขื่อนเนี่ยคืออะไรบ้างอย่างมันจะมีอยู่ก็คือเขื่อนทดน้ำเขื่อนกักเก็บน้ำหรือว่าจะเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ก็ได้
เขื่อนอเนกประสงค์เหรอคะ แล้วเป็นยังไงอะคะ
อ้าววิวไม่เคยไปเที่ยวหรอที่เขื่อนภูมิพลเนี่ยที่จังหวัดตากที่นั่นแหละคือเขื่อนอเนกประสงค์ใช้ประโยชน์ได้หลายด้านมากๆเลยแหละไม่ว่าจะเป็นการผลิตกระแสไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นการชลประทานยังไงล่ะ
ใช่แล้วล่ะคือเขื่อนเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์เพื่อการชลประทานเป็นหลัก ชลประทานนี้ก็เพื่อที่จะให้เกษตรกรได้ใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูก แต่แล้วเนี่ยวัตถุประสงค์รองลงมาเนี่ยก็คือจะมาทำกระแสไฟฟ้าในที่สุดแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์เพื่อชลประทานเนี่ยดูด้อยลงไป
แล้วที่คุณลุงบอกว่าการชลประทานเนี่ยเดี๋ยวนี้มีความสำคัญลดน้อยลงไป ตอนนี้เขายังใช้กันอยู่หรือเปล่าคะ แล้วเหมือนกับการแจกจ่ายน้ำประปาให้ใช้กันหรือเปล่า
ยังทำน้ำประปาเนี่ยอาจจะไม่เรียกว่าเป็นชลประทาน แต่ว่าบางทีอาจจะเอากระบวยไปตักน้ำรดต้นไม้เนี่ยอาจจะเรียกว่าชลประทาน อันนี้ชลประทานเนี่ยก็ยังใช้กันอยู่นะ
คุณลุงคะ ตอนนี้บิวชักสนใจแล้วล่ะค่ะว่าฝายเก็บน้ำของชาวบ้านเนี่ยเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง
หนูก็เหมือนกันค่ะ หนูอยากจะรู้จังเลยว่าอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะคะเขาทำกันยังไง คุณลุงพาไปได้ไหมคะ
ไปสิลุงจะพาไปดูมีอยู่เยอะเลยแถบภาคเหนือเนี่ยนะจะมีฝายเยอะเลยแล้วก็ภาคอีสานก็จะมีอ่างเก็บน้ำเยอะว่าแต่จะไปเหนือหรือไปอีสานก่อนล่ะ
ไปเหนือมะไปเหนือไปเหนืออากาศเย็นกว่าใช่ค่ะ
อ้าวไปเหนือก่อนอ้าวไปไปอ่านี่ชอบอากาศเย็นอีสานก็เย็นนะในหน้าหนาวเนี่ยนะอ้าวไป